Langøre Se på meg. จ้าเอ๋ นอนเพิ่งตื่น เขางอน เขานอนเพิ่งตื่น ลองอะไร Smil. น่ารักจุงเบย น่ารักจุงเบย
Kjerringa til broderen på
จ้าเอ๋ โอ้ย นอนเพิ่งตื่นเนาะ จ้าเอ๋ ไปเสริมจมูกดีไหมเนี่ย
De gamle, de
ฮะ ไปเสริมจมูกดีไหมเนี่ย น่ารักจังเลย <laughs> Forstår ikke.
Ja.
Ja, forstår ikke.
Ser han ikke på deg?
Jo, han ser lite grann. ได้ยินเสียงเจ้าของมารีบมองเลยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ลองอะไรอีกจะแซ่ ฮะ ฮะ เช็คพอ Nei, vent da, vent da. โอ้